เจอกันอีกแล้วครับผมก็สวัสดีครับ
ข้าว
ผมลุงโนโน่กับพี่
คิว
คิวอ่าวันนี้มีเมนูอะไร เมนูอะไรลูกวันนี้ เป็นยำอะไร
ยำแหนม
ยำแหนมนะครับ ก็มาดูยำแหนมนี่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 อืม ยัวยัว นี่นี่นี่ผัก ผักชบูใบเลือด
แตงกวา
แตงกวาแล้วก็อะไรอีก นี่ผักนะครับ ผัก มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้
อันนี้อะไร
อืมอันนี้อะไรลูกเออไอ้นี้กระเทียมดองเอามา กินเลยไม่ต้อง พูดปั้มทำเพลง
เนี่ย
อืม อืมอืม กล้องเข้ามาใกล้ครับ อืมเห็นไหมอืม อืม
หวานไหม
หวานนิดหน่อย เลย อืม เป็นไงอร่อยไหมลูก อืมเอาใช้มือเลยมือเลย อืม ทำไงยั่วๆจ้าอร่อยครับ อืม ของพ่อมันฝาดคอ ต้องมีน้ำเดี๋ยวพ่อกินน้ำก่อนนะ จะบวกไปน้องวันกินหนังจะได้ลองคอจะได้แซ่บครับผม อ้าวดูเลยนี่ อ้ำ อืมเอาเลยครับ ดูเลย
ยำแหนม enjoy ครับผม
อืมยำแหนม อ้าว อืมอ่า อืม เคี้ยวเลยลูก อืมอืม อืม อืม พอใช้มือนะ อืมอร่อย มาดูใกล้ครับ
ติดคอ
อืมเยี่ยม อืม อืม
เพชร อีหลา
เห็นไหม
เพชร
อืม
จับอือ
สมุนไพร อืม อืมเผ็ดไหม เผ็ดด้วยอืมอืม อ่ะคำใหญ่ๆคำสุดท้ายเดี๋ยวพ่อ อืมพ่อ
พร้อมกัน
อืม อืมเออ
เดี๋ยวยังไม่รู้จักเลย
อืมเออนั่นแหละเออ
ฝากกดติดตาม
มองกล้องด้วย
ฝากกดติดตามลุงโนโน่ด้วยครับ
อืม ฝากกดติดตามและให้เป็นอ่ากด แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับลุงโนโน่